ชีวิตพอสครับวันนี้พามากิน ร้านมุมอร่อยนะครับ ก็ยังอยู่กับเราที่ทะเลนะฮะ EP นี้ก็ มาถ่ายบรรยากาศนะครับ แล้วก็ร้านอาหารที่ ใหญ่อลังการนะ มีหลายชั้นด้วย อันนี้ก็สั่ง อาหารกำลังทยอยมานะครับ นำโดยคุณแม่ลุงนะฮะ นี่ ข้างบนก็จะมีโซนของปลานะที่ เขาเลี้ยงเอาไว้นะ แต่ว่า น้องพอสไม่ไปดูละ มาเล่นทะเลดีกว่า มุมนี้นะครับก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะ ที่ติดกับทางวัด เกาะกลางอ่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไม่ได้ดูมานะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆก็ไปเที่ยว ในส่วนตรงนั้นนะฮะ แต่วันนี้กินกันก่อนใช่ไหมพอส ครับก็คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะ ไม่ได้ถ่ายอะไรนะ แล้วพอสก็ไม่ยอมขึ้นมากินข้าวด้วยนะครับ สูงมากต้องขึ้นจากทางนู้นมานะ <laughs> ครับก็โอเค ปล่อยให้เล่นทรายไป ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ